สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้มากันแบบอุ่นหนาฝาครั่งอีกแล้วนะฮะกับฟาร์มหมูนี่ฟาร์มหมูอีกแล้วฟาร์มหมูมาจากไหนนี่ไง MU-X หมูเอ็กหมูเอ็กโอ้โหนะฮะบอกเลยเรียกหมูแต่พี่ไม่หมูนะครับ วันนี้มากัน 3 คันนะครับ 3 สไตล์ 3 แบบ โอ้โห เป็นแนวทางก่อนแล้วกันนะครับว่า คนที่จะซื้อ MU-X เนี่ยโอ้โหเขาทำอะไรกันบ้างนะครับรถถึงจะขับดี รถถึงจะหล่อ รถถึงจะดูเท่ ก็ตอนนี้แน่ออกแล้วมาฟ้าเจริญยางยนต์นะครับ หล่อแน่นอนนะ ของเราตอบโจทย์ทุกระบบทุก segment กับ Isuzu MU-X 2025 ด้านหลังผมก่อนเลยนี่ขึ้นลิฟต์คู่นะฮะกับ Isuzu MU-X 2025 ท้าย RS กับ 2 แบบการตกแต่ง โอ้โห เดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยดีกว่าว่า 2 คันนี้ และคันที่ 3เนี่ยอยู่ฝั่งโน้นนะฮะเขาเป็นรุ่น Active ไม่เข้าพวกไงเดี๋ยวย้ายเอาไปทางนู้นก่อนนะครับ แต่ว่าก็มีทีเด็ดทุกคันเหมือนกันทุกสไตล์ทุกแบบ เดี๋ยวเราไปชมกันก่อนว่า RS ข้างหลังผมเนี่ย ทำอะไรกันบ้าง แล้วก็เป็นแนวทางการตกแต่งสำหรับคนที่ดูรุ่น RS อยู่นะครับว่า เอาไงดีเนาะล้อเดิมก็สวย ล้อใหม่ก็เท่ ทำไมถึงต้องเปลี่ยนล้อทำไมถึงจะต้องทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเรามีคำตอบในคลิปนี้อ่ะมาดูคันแรกกันก่อนนะครับ คันนี้นี่ครับ โอ้โห เป็นท้าย RS เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้เป็น 4 wheel drive อ๋อนะฮะ ตัวนี้คือตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับ วัยรุ่นท้าย RS ขับ 4 เลย คันนี้ขับ 4 มาเลยนะครับ ลูกค้ามีโจทย์บอกว่า ทุกอย่าง happy หมดเลยฮะ ยกเว้นโช้ค โอ้โห โช้คมันจะย้วยโครงเคงเหลือเกิน ไม่ต้องลองฮะ แค่ test drive หัวสั่นหัวคลอนนะฮะ โดนข้างๆเคกหัวแล้วปั๊บเลยครับนี่ ออกรถแล้วรีบไปเปลี่ยนโช้คด่วน เราก็เลยจัดให้นะ ลูกค้ามีงบให้ประมาณ 36,000 กว่าบาท โอ้โห เลยจัดเซตนี้ให้นะครับ ความสูงเดิมนะครับ สเต็ปความสูงเดิมนะครับรถไม่โหลด รถไม่ต้องจัดทรงนะ เพราะลูกค้าเน้นเดิม อันนี้หนึ่งทางเลือกสำหรับคนชอบรถเดิมๆ เราก็เติมเข้าไปครับชุดช่วงล่าง performance สูงๆ แบบนี้นะครับ กับโช้คชุด Profender โอ้โห หน้าเป็นชุด monotube 2.0 ปรับ 8 adjust สายยาวนี่นะครับ ลักษณะโช้คก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห นี่ฮะ มีสายยาวๆแบบนี้นะครับ ฮัลโหลฮัลโหลเท่ไหมครับนี่โคตรเท่เลยนะครับตัวนี้เป็นปรับ8นะครับมีกระบอก sub tank นี่ครับปรับ8ระดับตรงนี้นะครับนี่ ชุดโช้คโอ้หล่นลวงครับนี่ชุดโช้คจะเป็น monotube นะฮะ 2.0 นะครับนี่ เห็นไหมครับเขาจะมีสเปคตรงรุ่นนะฮะตัวนี้จะทำประสิทธิภาพได้คือสเปคก็คือ standard นะครับสามารถยกได้2นิ้วในโช้คตัวเดียวกันนะครับนี่ฮะเวลาเรายกเราก็ปรับ strut ขึ้นไปแบบนี้ครับปุ๊บรถก็จะยกขึ้นนะครับตัวนี้ใช้ค่า recoil spring เดิมนะครับดูฮะแกนแบบนี้นะฮะเป็นโช้ค mono นะครับเป็นแก๊สกึ่งน้ำมันโอ้โหนะฮะตัวนี้นะครับอารมณ์ก็จะให้ความแน่นหนึบนะครับขับแล้วเก็บรอยต่อถนนดีกว่าโช้คเดิมรถจะไม่มีอาการดึงดังดึงดังให้เราได้เห็นครับโช้คจะเป็นแนวแบบแน่นแน่นหนึบหนึบกดเบรกแล้วปุ๊บหัวหยุดหัวหยุดแน่หัวจะไม่ดึกดึกดึกอย่างเงี้ยหัวจะไม่ดึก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 อย่างนี้นะหัวจะแบบปึ๊กอยู่เลยนะครับส่วนในด้านหลังนะครับค่าของโช้คก็จะเป็นสเปค standard เหมือนกันนะครับนี่นะฮะ ด้านหลังเนี่ย จะมีแบ่งเป็น3แบบแล้วกันนะครับจะมีเซตสำหรับโหลดเซตสำหรับ standard เซตสำหรับยกนะครับหน้าตาโช้คเหมือนกันแต่ความยาวมากขึ้นนะครับเคยเห็นกันในคลิปผ่านๆมา EP ผ่านๆมามีแต่แบบโช้คสั้นเห็นไหมมันจะเป็นสเปคโหลดแน่แต่อันนี้เป็นสเปค standard นะครับลูกค้าชอบเดิมๆนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นเซต ล้อเดิมนะครับช่วงล่างเปลี่ยนใหม่นะครับสไตล์มองดูภายนอกแล้วให้มันเดิมๆนะครับหรือว่าสไตล์นี้แอบแม่บ้านทำก็ได้นะงบประมาณ 36,200 บาทโอ้โหพร้อมติดตั้งนะครับตั้งศูนย์เรียบร้อยดูแล ทุกอย่างไฟแนนซ์ฟรีตลอดชีพนี่ที่เราฟ้าเจริญยางยนต์เน้นดูแลหลังการขายเน้นบริการประทับใจ แต่สุดท้ายเก็บตังค์ <laughs> โอเคนะครับก็ step นี้นะครับแอบบ้านมาทำได้รับรองไม่บ่นนะครับถ้ายังปล่อยให้ขับโช้คเดิมๆรับรองโดนบ่นแน่นอนกับ step แรกนะครับรถทรงเดิมเติมช่วงล่างแน่อีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับคนที่ซื้อรถ Isuzu Mu X ไปแล้วหนึ่ง คันที่สองโอ้โห ชุดนี้บอกเลยว่า หล่อเพิ่มความหล่อทำไมถึงต้องเปลี่ยนล้อทำไมต้องเปลี่ยนยางอ่ะ ช่วงล่างคล้ายๆกันนะ ทำไมต้องเปลี่ยนครับคันนี้เดิมๆก็ขับได้แต่ว่าถ้าเปลี่ยนขับดีกว่านะครับ เรามองก่อนว่าคันนี้เปลี่ยนช่วงล่าง step อะไรนะครับ step ช่วงล่างคล้ายๆกับคันแรกนะครับเพราะว่าคันนี้จะต่างกันที่ไอ้ด้านหน้าเนี่ยจะใช้เป็น monotube 2.0 ธรรมดา ตัวนี้ไม่สามารถปรับได้นะครับ step เนี่ยฮะจะเหมือนกันเห็นไหมครับ D-Max หรือ m ิ X นะครับนี่ standard up 2เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มี adjust ก็คือไม่สามารถปรับได้นะตัวนี้จะไม่มีสายไม่มี sub tank นะครับ ข้อดีของ sub tank ข้อดีของ จะแตกต่างจากตัวนี้อย่างไรราคาแพงกว่านะครับ ตัวนี้ 11,350 บาทต่อคู่นะครับ เมื่อกี้ 18,000 บาทต่อคู่ ต่างกันประมาณ 7,000 ได้กระบอก sub tank สายๆมา 1 คู่ ต่างกันตรงไหนนะครับ คือเราต้องบอกก่อนว่าโช้คเนี่ยด้านในมีระบบเป็นน้ำมันนะครับ มีแก๊สด้วยนะครับ เวลาเราวิ่งทางไกลนะครับ การเด้งขึ้นเด้งลง เด้งขึ้นเด้งลง มันมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องในกระบอกโช้คนะครับ โช้คจะเกิด การ fret หมายความว่าน้ำมันที่อยู่ในนี้มันเป็นฟองนะครับพอมันฟองเสร็จปุ๊บมันจะมีอากาศในกระบอกโช้คมันทำให้โช้คเสียค่าความหนึบแน่นลงไปเหมือนจะฟรีไว้ง่ายนะครับ มันจะความหนึบมันจะหายไปพูดภาษาชาวบ้านฟังง่ายๆไอเราก็ภาษา technician ไม่เป็นซะด้วย ภาษาแบบชาวบ้านนี่เข้าใจง่ายนะครับ ไอตัวแท้งเนี่ยก็เหมือนตัวเก็บกัก นะครับ ระบบน้ำมันกับแก๊สเนี่ยพอปุ๊บมีช่องว่างเสร็จปุ๊บดันเข้าไปปืดนะครับ เข้าไปเติมเต็มในระบบนะทำให้โช้คแน่น และ ประสิทธิภาพทำงานได้เต็มระบบเหมือนเคย เห็นปะเสียตังค์อีก 7,000 กว่าบาทได้สิ่งที่ดีมากขึ้นนะครับ แต่ ตัวนี้ถ้าเทียบกับ standard มันต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยนะครับ นี่นะครับ อย่าคิดว่าโช้คตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของ monotube จะไม่ดีนะ ผมบอกเลยว่าจับ อาการได้ตั้งแต่ล้อหมุน โอ้โห บอกเลยว่าเฟี้ยวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูไหมทำไมถึงต้องใส่โช้คตัวนี้นะครับนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสเปคเดียวกันนะครับ เพราะว่า ระยะของลูกค้าต้องการ standard นั่นเองนะครับ ก็ใส่เป็น standard เหมือนกันนะฮะดูฮะ นะครับ เป็นโช้ค standard piggyback นะครับ สังเกตนะครับ เวลาติดตั้งดูด้วยนะครับเขามีสเปคทั้งซ้ายและขวา อันนี้ด้านขวานะครับ นะครับ อีกอันก็จะเป็นด้านซ้าย Left กับ right นะครับนะเห็นไหมครับ ส่วนรายละเอียดของโช้คนะครับ ตอนนี้ Profender ได้ขยายการรับประกันโช้คเพิ่มขึ้นนะครับ 1 ปีจาก 20,000 โลนะครับ ตอนนี้เป็นรับประกัน 1 ปีเป็น 30,000 โลแล้ว เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ใช้ Profender นะครับ และอย่าลืมนะครับ การรับประกันทุกครั้งต้องลงรับประกันผ่านแอปพลิเคชันของทาง Profender ทุกต้นนะครับก็ถึงจะรับประกันนะครับ แล้วก็ซื้อกับร้านที่เป็นตัวแทนนะครับ มั่นใจได้ว่าการรับประกันโช้คของคุณเต็มระบบแน่นอนนะครับ อ่ะเรามาคุยกันต่อนะครับ อันนี้เป็นสเปค standard นะครับ ใช้สปริงเดิมทั้งหมดความสูงเท่าเดิม แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ กับระยะความสูงเท่าเดิมเนี่ยของเดิมเนี่ยไซส์ล้อมาเป็นขอบ 20 อยู่แล้วนะครับ ตัว RS นะครับ แล้วก็ยางนะครับก็จะเป็น 265 50 20 แต่ว่าคันนี้ ไม่โหลดครับแต่เราอาศัยเพิ่ม วงยางนะครับรอบวงยางให้ใหญ่ขึ้นโดยใช้ไซส์ที่เป็น oversize มากขึ้นก็คือ275 55 20โอ้โหบางคนสงสัยนะว่า ใส่275เนี่ยติดไหมเลี้ยวได้หรือเปล่านะครับรับประกันว่าผ่านแน่นอนเดี๋ยวเรามีให้ดูฮะเคยทำไปแล้วหลาย EP นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าได้ดูนะครับตัวล้อนะครับเป็นล้อแบรนด์มาตรฐานเหมือนเดิมของเรา 100% ครับ Wake Wheel นะครับตัวนี้เป็นลายฮิตสุดตารางหากันทั่วตลาดที่ไหนไม่มีนะฮะที่นี่เรามีแน่นอนครับเป็นตัวสีดำเงา VFX 01 ล้อ Flow Forming 100% เต็มทุกระบบทุกตัวนะครับสเปคของเขาจะเป็นขอบ 20 กว้าง 9 นิ้ว Offset บวก 15 โอ้โห RS มีโป่งใช่ป่ะพอดีเป๊ะรับรองนะครับเห็นป่ะผมบอกว่า RS มีโป่งพอดีเป๊ะเห็นไหมครับเพราะอะไรนี่คือคำตอบที่ผมบอกไปเปยแล้วนะฮะการใส่ล้อของ Wake Wheel นะครับสเปคบวก 15 นี่คือสเปคสำหรับ m ิ X ที่พอดีมากๆส่วนล้อเดิม คนชอบเดิมก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าอยากได้รถสวยออฟเซ็ตล้อต้องดันออกมาอีกนะครับเพราะว่าล้อเดิมใส่แล้วหุบแน่นั่นเองนะครับผ่านและ2แนวทางนะครับรถเดิมเปลี่ยนโช้คอย่างเดียวก็ได้ทรงนะครับได้ความหนึบแน่นประโยชน์ของเขาคือช่วงล่างจะ firm ขึ้นนะครับเป็นแนวทางที่1สำหรับคนที่ออก m ิ X นะครับส่วน รุ่นนี้นะครับ ตัวที่2ช่วงล่างด้วยนะครับล้อยางด้วยได้สมรรถนะในการขับขี่ของช่วงล่างได้ performance ของยางและล้อที่เบาขึ้นนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นถ้างบประมาณที่บ้านไม่ว่าจัดได้เลยครับล้อยางโช้คจัดจมแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งนะครับคัน3เป็นออปชั่น Active โอ้โหคันนี้เป็นน้องน้อยสุดในกลุ่มนะครับ RS นะครับ แล้วก็อะไรนะ Ultimate นะครับแล้วก็มา Elegant ตัวนี้เป็นโฉม Active ก็คือน้องน้อยสุดออปชั่นต่ำสุดแต่ว่าใจไม่ต่ำแน่นอนครับสเปคขอล้อยางเฟี้ยวๆจัดแจ่มเต็มระบบกับคุณภาพล้วนๆเดี๋ยวไปดูกันว่าล้ออะไรอ่ะไปครับผม นี่ฮะอีกคันของเราเป็น ตัว Active โอ้โหอีกหนึ่งแนวทางครับสำหรับคนที่มอง Active ไว้นะครับ Active เป็นสเปคตัวน้องน้อยสุดในกลุ่มนะฮะล้อเดิมจะมาเป็นขอบ 17 นะครับดูไม่ค่อยสมส่วนกับรถเท่าไหร่นะครับเพราะจะดูล้อเล็กๆนะฮะวันนี้ลูกค้านะครับก็สเปคมาเป็นล้อขอบ 18 นะครับช่วงล่างยังเป็นสเต็ปเดิมๆนะครับลูกค้าขอลอง feeling เดิมๆก่อนนะครับเพราะว่าอยากจะลอง feeling ก่อนว่าเดิมๆขับได้ไหมขับไหวหรือเปล่าหรือจะไปต่อดีนะฮะวันนี้ เลยขอช่วงล่างเซตเดิมๆนะครับแต่เปลี่ยนล้อเป็นยางนะครับแต่ยางกับล้อที่เลือกเป็นของคุณภาพไม่ธรรมดานะครับล้อนะฮะจะเป็นสเปค18นะครับคูณ9 ออฟเซ็ตบวก15เหมือนกันนะครับบอกแล้วออฟเซ็ต15เนี่ยเป็นออฟเซ็ตที่พอดีที่สุดสำหรับ MU-X นะครับถึงรุ่นนี้จะไม่มีโป่งข้างนะครับไม่มีคิ้วนะก็เสมอเหมือนกันนะครับเพราะตัวนี้เป็นรุ่น Active ไม่มีอุปกรณ์รอบตัวมาให้นะครับแต่สามารถ up step เป็นรุ่น RS ได้นะครับมีทั้งชุดคิ้วชุดชายล่างชุดกระจังโลโก้มีขายแยกทั้งหมดนะครับสำหรับอีซูซุใครที่จะแปลงก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับมาดูล้อกันก่อนรายละเอียดล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อเวกวิวเช่นเคยนะครับ อาจจะไม่ค่อยคุ้นตานะครับกับรถ gen ของ MU-X ที่มาใส่ล้อ 18 นะครับส่วนมากลูกค้าจะเลือกเป็นขอบ 20 นะครับ 20 ผมบอกว่าในความคิดเห็นส่วนตัวนะถ้ารถรุ่นนี้แนะนำอย่าให้ใส่ขอบ 20 นะครับเพราะว่าซุ้มล้อค่อนข้างมาใหญ่นะครับใส่ล้อขอบ 18 เนี่ยกับยางหนาๆมันดูตันนะครับยิ่งเป็นแนวสเต็ปแบบดอกมีดอกหน่อยเป็น AT หน่อยมันจะดูหนารถมันจะดูไม่เพรียวนะครับถ้าเราใส่ขอบ 20 เนี่ยรถมันจะดูเพรียวนะครับแล้วสิ่งที่ได้มาก็ จากขอบ 18 ก็จะได้ความนุ่มนวลที่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าช่วงยางจะหนานะครับแต่ว่าขอบ 20 ระยะเดินทางไกลขับดีกว่าลดอาการย้วยโคลงเคลงจากแก้มยางที่หนาได้นะครับก็ข้อดีข้อเสียคนละอย่างแล้วแต่ชอบนะครับแต่ส่วนลักษณะของล้อตัวนี้เป็นล้อ VF04 นะครับ งงไปหมดแล้วทั้ง VFX ทั้ง VF อะไร รหัส ขายบ่อยนะครับขายเยอะนะครับรหัสก็เลยรัวไปรัวมานะครับ ตัวนี้เป็น VF04 SUV นี่สเต็ปแบบคุ้นมือเลยนะฮะสเปคขอบ 18 นะครับกว้าง 9 นิ้วออฟเซ็ตบวก 15 เป็นสีดำเงานะครับตัวนี้ก็เป็น 1 ตัวที่นิยมนะครับส่วนตัวยางนะครับจะเป็น Open Country AT3 นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดคือตัวหนังสือขาวนั่นเองคนที่ชอบ detail ของล้อที่มีลวดลายนะครับยางที่มีลวดลายขาวตัดกับล้อดำๆตัวนี้ก็ดูเข้ากันนะครับสำหรับรถแนว PPV MU-X 2025 คันนี้รับรองหล่อแน่นอนนะครับ ก่อนจะไปดูทั้ง 3 คันเสร็จแล้วนะฮะจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงาน Isuzu เมโทรชัยพฤกษ์นะครับวันนี้ได้ความอนุเคราะห์นะครับจากทีมงานของพี่อิดอีซูซุครับและน้องบิมมี่อีซูซุนะครับพาลูกค้ามาทำกันนะครับ request มาทำที่ฟ้าเจริญยางยนต์ต้องขอขอบคุณในการสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้เดี๋ยวรอติดตามชม 3 แบบ 3 สไตล์ สไตล์แรกนะครับ ทบทวนอีกทีโช้คเดิมนะครับเปลี่ยนโช้คนะครับรถทรงเดิมทั้งหมดอุปกรณ์เดิมทั้งหมดเปลี่ยนช่วงล่างอย่างเดียวนะครับ ส่วนที่ 2 ตัวเลือกนะครับเป็นเซ็ตใหญ่นะครับล้อ20 ยาง 20 นะครับ ช่วงล่างเอาแบบพองบประมาณได้นะครับก็เป็นชุด Happy Meal อีกหนึ่งชุดที่เราแนะนำนะครับล้อยางโช้คนั่นเองนะครับ ส่วนคันที่ 3 นะครับเป็น Active นะครับ เป็นตัวน้องน้อยของเรานะครับ ก็จัดเป็นสเต็ปล้อ 18 ยาง 18 ของเวกวิลและโตโยไทเดี๋ยว 3 คันคนลักษณะออกมาเป็นแบบไหน รูปภาพจะออกมาเป็นยังไงถูกใจกันหรือเปล่า เดี๋ยวรอชมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านกับฟ้าเจริญยางยนต์ฟาร์มหมู MU-X 2025 ทุกท้ายเลยผมมีหมดวันนี้อ่ะเดี๋ยวรอชมนะครับ อย่าเลื่อนผ่านนะครับ เดี๋ยวไม่รู้เรื่องนะ ก่อนจะไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อไม่พลาดแนวทางการตกแต่งรถของเราเดี๋ยวไปดูกันสักครู่เดียว ส่งงานครับ 3 แบบ 3 สไตล์ สไตล์ฟ้าเจริญยางยนต์นี่ 3 แนวทางวันนี้เอามาให้ดูกันจบๆ แบบแจ่มๆนะครับ วันนี้ RS2 นะครับ Active 1 โอ้โห ไปดูกันเลยดีกว่า คันแรกนะครับนี่นะครับ รถเดิมๆ เห็นไหมฮะ ทรงเดิมๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเป็น RS ขับ 4 4 wheel drive นี่นะฮะวันนี้มาเติมช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวเรามีให้ดูกันนะฮะนี่เป็นโช้ค profender 4 ต้นหลัง piggyback หน้า sub tank คันนี้ก็เสพ อารมณ์การขับขี่นะครับ แต่รูปลักษณ์ภายนอกยังเป็นของเดิมอยู่ สรุปว่าแต่งแบบแอบแอบแอบคนแม่บ้านนี่แอบคนที่บ้านไม่ใช่แอบแม่บ้านกับแอบคนที่บ้านเหมือนกันนะครับ รับรองขับไม่รู้แน่นอน แต่ฟินแน่นอนกับแบบนี้นะครับอ่ะสเต็ปที่ 2 ขยับสเต็ปกันมากับชุดใหญ่ไฟกระพริบอีกหนึ่งแบบนะครับ สไตล์งบจบชุดนี้แสนไม่ทอน โอ้โห แต่เธอล้อเดิมได้นะ งบไม่ถึงแสนคันนี้นะครับ กับสเต็ปล้อยางโช้คครับคันนี้จัดคุมให้อยู่ในงบประมาณที่พูดนะครับ หน้าเป็นโช้ค monotube 2.0 ไม่มี sub tank นะครับ หลังเป็น piggyback ปรับ 8 นี่ระยะ standard ทั้งหมดนะครับ รถทรง standard เราจัดล้อยางเข้าไปหาทรงรถนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการเซตทรงอย่างหนึ่งนะครับ ยางจะเป็น 275 55 20 นะครับ จาก Toyota Open Country AT3 นะครับ ตัวหนังสือขาวแบบนี้นะครับ ส่วนล้อนะครับเป็นล้อแท้แบรนด์ Wake Wheel นะครับ ของเราก็จะเป็น Wake Wheel เป็นหลักอยู่แล้ว ล้อคุณภาพ รับประกันยาวนานนะครับ แล้วใส่แล้วมีออร่า ใส่แล้วหล่อพูดง่ายๆนะครับทรงออกมาดูบึกบึนดูสมรถนะครับ ตัวนี้จะเป็น RS ขับ 2 นะครับนี่สีขาวแบบนี้หล่อๆนะครับ ก็ โหคันนี้ลืมพูดนะสไตล์มีหลังคาดำเข้ามานิดนึงดูดุดันนะครับใครสนใจจะแรปหลังคากับคันนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นหลังคาเดิมๆนะครับข้างๆรถก็เดิมๆขาวๆแบบนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าทรงล้อทรงยางหล่อแน่นอนนะครับ มาดูคันสุดท้ายน้องน้อยของเราโอ้โหหล่อเห็นไหมฮะล้อยางชุดเดียวคันนี้นะครับ เปลี่ยนลุคของรถเลยนะครับล้อเดิมมา17สไตล์ เล็กๆขารีบๆดูไม่บึกบึนคันนี้เสริมคิ้วรถนะครับเป็นคิ้วเสริมฮะเป็นสีดำแบบนี้นะครับรถเดิมๆจะไม่มีมานะครับรถก็จะดูพองขึ้นนะครับเราจัดเซ็ตล้อเข้าไปหานะครับเป็นล้อเวกวิลขอบ18เช่นเคยนะครับ265 60 18เป็นยาง AT3 ของ Toyota เหมือนกันล้อเป็นโฟร์มิงจากค่ายเวกวิลโอ้โหของเราในเวกวิลเต็มระบบจริงๆที่ไหนไม่มีที่นี่มีนะจ๊ะใครหาของไม่ได้มาหาเราได้ฟ้าเจริญยางยนต์นะครับถ้าไม่พลาดกลัว หลุดนะครับกลัวหาไม่มีตอนออกรถไม่มีล้อใส่มามัดจำจับจองกันได้ที่ฟ้าเจริญยางยนต์ฟ้าเจริญยางยนต์อยู่แยกสวนสมเด็จปากเกร็ดนนทบุรีริมถนนติวานนท์มีสาขาเดียวเท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับ ใครมาไม่ถูกกด Google Map ได้พิมพ์ฟ้าเจริญยางยนต์ นนทบุรีขึ้นแน่นอนครับภาษาไทยตรงรุ่นนะครับใครใจร้อนอยากถามข้อมูลนะครับก็ฝากเบอร์ไว้นะครับ 0817341752 รับตลอด 24 ถ้าวันไหนโทรไม่รับโทรกลับแน่นอนครับพบกับผมเปิ้ลฟ้าเจริญยางยนต์ได้ทุกวันที่นี่ที่เดียวครับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมนะก่อนที่ผมจะไปหรือว่าเห็นผมไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อกำลังใจดีๆจากช่อง YouTube ของเราแล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปกับแนวทางแต่งรถหล่อๆหลายรูปแบบหลายสไตล์ที่ฟ้าเจริญยางยนต์วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ้าวพี่แล้วคันนู้นน่ะคันในสุดอ่ะนั่นก็MU-X อ่ะ
อ้าวคันนั้นแต่งไปหลายปีแล้วของเราเจ้า MU-X อยู่แล้วทุกรุ่นทุกแบบทุกสไตล์ฟ้าเจริญยางยนต์
เฟี้ยว